สังเกตเลยค่ะ คนที่มีความสุขเนี่ยจะพูดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องดีๆ แล้วก็เวลาเราอยู่ใกล้เนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่า ไม่อึดอัด ไม่อึดอัด อยู่ใกล้แล้วสบายใจ นะคะ อยู่ใกล้แล้วสบายใจ รู้สึกว่าเวลาเขาพูดเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ ไม่ด่า เวลาพูดเขาก็จะน่าฟัง ไม่นินทาคนอื่น มีแต่รอยยิ้ม คิดอะไรก็เป็น เป็นบวกไปหมด คิดอะไรก็ไม่มีคำว่าลบ ไม่มีคำว่าอันนั้นทำไมมีปัญหา อันนี้ทำไมมีปัญหา อันนู้นทำไมมีปัญหา หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเราที่อยู่ใกล้ คนที่มีความสุขข้อที่หนึ่งคือเราจะได้ฟังแต่เรื่องดีๆนะคะ สบายใจ ถ้าเจอคนแบบนี้ให้รู้ไว้เลยว่า ตัวเองก็กำลังเป็นคนที่มีความสุขอยู่ นะคะ เพราะว่าคนที่มีความสุขจะดูดคนที่มีความสุขมาอยู่ใกล้ๆกัน นะคะ เพราะฉะนั้นให้